ไปแล้วบัดนี้เอ้า
จากกันวันออกพรรษา ถึงแม้มันตราน้องก็ยังเฝ้า
ปานอ่านออกแต่นอน
คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ในว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอบอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอดห่อหมอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คงบ่คิดพอ บ่คิดบ่ใช่ไหมขอคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวไอายคงลืมดอกดิน สู่กุราสาวนาคงไม่ทวิน สู่กุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงใต้แดนดินคงสิไม่มามอง
คือว่าบ่เห็น
อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำแต่งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังมันเบา สู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกพอกาย อยู่กรุงคงสุขลื่นล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นรอใช้ขึ้นหิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำแต่งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจักมันเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิ ไปกินหมูเห็นสุกี้ไปกินหมูเห็นสุกี้ไปมีคนโกก่อการอยู่กรุงคงสุขเลยล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นรอใช้คืนหินสาวกาฬสินธุ์ หมดหวังแล้ว มวนต่อค่ะ กับผลงานเพลงต่อไปนะคะ น้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ ขอบคุณซุปเปอร์แตงด้วยนะคะ
ขอบคุณซุปเปอร์แตงค่ะ
น้ำตาหล่นบนคอเตียง พี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจประช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาไล่ยิ่งรินคอยทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยพอเฮาบ่สวยเขานั่นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเตือคือสันผู้ดีรักหมดพี่มองมนทนคบชมความรักสัวข้าวให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งเพราะถอยอย่าเจ๋งใจคงบ่มี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ต้องนั่งทนเอาไว้ ต้องนั่งทนเอาไว้ รักไผนั่งก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจเหมือนกันไหมรักแต่อายขอรับความจริงหญิงใจเดียวบอกเลยคือน้องต้องใจนั่นมันคือตัวผีนะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเลยที่นอนแก้มมานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงจะอมนางทนเอาไว้ถึงจะอมนางทนเอาไว้ รักใครนั่งก็บอกว่าบูชาแต่เจ้าใจมันกันมันรักแต่อายขอรับคำสิงหญิงใจเดียวบ่เคยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มมานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามามอบให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะอ่านคอมเมนต์นี้ให้ดูนะคะ ยาวมากเลยเหมือนงูเหลือม
เฮ้ย
เสียงน้องเพราะ เหลือมบอก เสียงน้องเพราะเหลือม
เดี๋ยวให้เจ้าอ่านก่อน
เสียงน้องเพราะเหลือม
เหลือเกิน
แม่ฮันนี่เลย
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือน
เหลือม
เหมือน
เหลือมจังไหน
ก็ล้อแหม
ก็ล้อเอือเหลือเหลือมันเลย <laughs>
เสียงน้องเพราะ
อ๋อนอ
ว่าบ่ได้กระเหลืองบัดนั้น
สระอืออนอเหมือน
นี่ เลยค่ะ
เหมือนเหมือนหมอเอือนอ
แม่ฮันเสีย
แม่ฮันนี่
เอ้ย ไม่มีนี่นะเนี่ย เอ้ย
นี่ไงแม่ฮันนี่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ แม่ฮันนี่เสียอยู่ศรีสะเกษนะ
อ๋อ
พาน้องไปขอพร
นะ
ดัง
ไม่หยุดเหมือนพี่องค์อิงเลยล่ะฮะ
เหลือม เหลือม
เหลือมอีกแล้ว
อีหยัง
ดังไม่หยุดเหลือมพี่อุงอิงเลยล่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนพี่อุ๋งอิง
ลองอ่านตัวดู ลองอ่านเบิ่งอ่านว่าจังไหนเหมือน
เหมือน เอาฮีเบิ่งคักๆ
นี่ แต่ อะไร
ลามไปไม่ลาม
แต่ พี่อุ๋งอิง น้องเป็น เจ้า เจ้ายังล่ะ
คอยชี้เริ่มอ่านน้ำเจ้าก็ได้คือกัน
ยังล่ะลูก ใช่ล่ะโอ้ย
บ่มีเป็นต้าบัดนี้
อันแม่เอาบ่แว่นตาน่ะ
แว่นตากับพ่อมีปะเนี่ยโอ้เฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ยเนาะ
อ่านเสียงไม่พร้อม
อ่าน
บ่เห็นหู
เอา
ป้าที่ถูกกัน
แว่นตา
โอ้ย
ดีเด้
ปาดแว่นตาแม่
ขนาดนี้คนวันนี้
ปาดหัวสักเลยแว่นตาอีหยังนี่ เสียงน้องเพราะเหมือนฮันนี่เลยนะแม่ฮันนี่เสียอยู่ที่ศรีสะเกษนะ ใช่ล่ะ
เนี่ย
พาน้องไปขอพรนะดังไม่หยุดเหมือนพี่อุ๋งอิงเลยแหละแต่พี่อุ๋งอิงน้องเป็นเจ้านางครัว อ๋อ อันนี้ขออนุญาตไม่อ่านออกอากาศนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับคำติชมนะคะ สำหรับกำลังใจที่มอบให้อีหลามานะคะ มวนต่ออีหลาโอ้แม่วินกับแบน
แม่กับตาไล่น้องแมน
ตาไล่ต่างคนต่างตาไล่สวัสดีค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหนูท่านได้แก่